อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ มาพบกับคุณครู Suwanee Yangyuna นะคะ สอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นป.2 หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เกี่ยวกับเรียนรู้วิทยาศาสตร์ มีใครอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์บ้างไหมคะ ก่อนที่เราจะเรียนให้นักเรียนทุกคนยกมือขึ้นอ่านดูอาค่ะ ต่อไป เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้เกี่ยวกับวิธีการทางวิทยาศาสตร์ อะไรคือวิธีการทางวิทยาศาสตร์คะ วิทยาศาสตร์มีความเกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตของทุกคนบนโลก ในการศึกษาและหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์นั้น เริ่มจากการเกิดความสงสัยในสิ่งต่างๆ วิธีการทางวิทยาศาสตร์เป็นขั้นตอนการทำงานอย่างเป็นระบบของนักวิทยาศาสตร์ ที่ใช้ในการสืบเสาะหรือว่าหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ที่เกิดจากความสงสัยนั่นเอง ต่อไป วิธีการทางวิทยาศาสตร์ แบ่งออกเป็นกี่ขั้นตอนคะ ใครรู้บ้าง เรามาดูกัน วิธีการทางวิทยาศาสตร์จะแบ่งออกเป็น 5 ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาศึกษาเกี่ยวกับ การจมและลอยของวัตถุ เรามาดูกัน ขั้นที่ 1 ก็คือ ตั้งคำถาม ตั้งคำถามก็คือเราจะสังเกตแล้วเกิดความสงสัยใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเราสังเกตแล้วเกิดความสงสัยเราก็จะตั้งคำถามเพื่อที่เราจะหาคำตอบใช่ไหมคะมาดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างที่ครูจะยกตัวอย่างในวันนี้ วัตถุชนิดใดสามารถลอยน้ำได้บ้าง วัตถุชนิดใด สามารถลอยน้ำได้บ้าง ครูยกตัวอย่างอะไรคะ แผ่นโฟม ช้อนพลาสติก ดินน้ำมัน แล้วก็เตรียม น้ำใส่ในกะละมังใช่ไหมคะ อันนี้คือวัตถุที่ครูเตรียมมาใช่ไหมคะ ลองเราดูว่าวัตถุที่เรานำมาทดลองในวันนี้ มีอะไรบ้าง มีแผ่นโฟม ช้อนพลาสติก ดินน้ำมัน แล้วก็น้ำที่ใส่ในกะละมัง ต่อไป 2ก็คือ การคาดคะเนคำตอบ การคาดคะเนคำตอบก็คือเรายังไม่รู้อีกว่าคำตอบที่เรา ตอบเมื่อกี้ว่าถูกหรือไม่แค่เรา คาดเดาไว้ล่วงหน้าใช่ไหมคะ ตัวอย่างเรามาดูตัวอย่างกัน วัตถุที่สามารถลอยน้ำได้น่าจะมีแผ่นโฟมและดินน้ำมัน อันนี้แค่เราคาดคะเนว่ามีวัตถุที่สามารถลอยน้ำได้จะมีแผ่นโฟมและดินน้ำมัน เราแค่คาดคะเนแต่ว่าเรายังไม่รู้คำตอบ เรามาดูกันค่ะ แผ่นโฟม ดินน้ำมัน กะละมังใช่ไหมคะ อันนี้ที่เราคาดคะเนว่าสามารถลอยน้ำได้ ต่อไป 3 รวบรวมข้อมูล รวบรวมข้อมูล หาข้อมูลด้วยวิธีต่างๆ มีวิธีอะไรบ้าง ก็คือการสังเกต การสำรวจ การทดลอง แล้วก็บันทึกข้อมูล เรามาดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างก็คือครูนำกะละมังใช่ไหมคะ ที่มีน้ำอยู่ในกะละมัง แล้วก็เราใส่แผ่นโฟมลงไป ใส่ช้อนพลาสติกลงไป ใส่ดินน้ำมันลงไป เรามาดูกัน วัตถุไหนที่ลอยน้ำคะ หรือว่าวัตถุไหนที่จมน้ำ แผ่นโฟมกับช้อนพลาสติกจะลอยน้ำ ส่วนดินน้ำมัน จมน้ำใช่ไหมคะ อันนี้คือเราทดลองแล้วก็คือแผ่นโฟมกับช้อนพลาสติก จะลอยน้ำ ส่วนดินน้ำมันจะจมน้ำนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 วิเคราะห์ข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูล นำข้อมูลที่ได้มาแปลผลหรือว่าอธิบายความหมาย เรามาดูตัวอย่างกัน จากข้อมูลที่สืบค้นพบว่าวัตถุที่สามารถลอยน้ำได้เป็นเพราะอะไรเอ่ย ทำไมวัตถุที่เราทดลองเมื่อกี้แผ่นโฟมกับช้อนพลาสติกถึงลอยน้ำได้เพราะว่า เพราะมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำทำให้วัตถุนั้นลอยน้ำได้นะคะ ก็คือแผ่นโฟม กับช้อนพลาสติกนะคะ ต่อไป ข้อที่ 5 สรุปผล สรุปผลก็คือสรุปจากการวิเคราะห์หรือว่าตรวจสอบเมื่อกี้ว่าตรงกับที่เราคาดคะเนไว้หรือไม่ และนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้นะคะ เรามาดู ตัวอย่างที่เราทำการทดลองเมื่อกี้นะคะ เราสรุปแล้ว เราจะสรุปเป็นตารางนะคะ วัตถุที่เรานำมาทดลองเมื่อกี้มีแค่ 3 อย่างด้วยกันก็คือ แผ่นโฟม ดินน้ำมัน ช้อนพลาสติก เราทำการทดลองเมื่อกี้ วัตถุที่ลอยน้ำก็คือจะมีแผ่นโฟม ต่อไปดินน้ำมัน จมน้ำ ช้อนพลาสติก ลอยน้ำ วัตถุที่ลอยน้ำมีแค่2อย่างก็คือแผ่นโฟมกับช้อนพลาสติก ส่วนดินน้ำมันจะจมน้ำ สำหรับวันนี้คุณครูจะมีงานให้เราทำด้วยนะคะ วิทยาศาสตร์ป.2 เรามาดูคำชี้แจงกันค่ะ คำชี้แจงที่ 1 ให้นักเรียนเขียนวิธีการทางวิทยาศาสตร์ 5 ขั้นตอนลงในสมุด มีอะไรบ้างคะวิธีการทางวิทยาศาสตร์ 1 ก็คือการ ตั้งคำถาม 2. คาดคะเนคำตอบ 3. รวบรวมข้อมูล 4. วิเคราะห์ข้อมูล 5. สรุปผลอันนี้คือคำชี้แจงที่ 1 นะคะ มี 5 ขั้นตอนด้วยกัน ต่อไป คำชี้แจงที่ 2 ให้นักเรียนทำการทดลองการจมลอยของวัตถุ จากนั้นบันทึกลงในสมุด วัตถุที่เราจะต้องเตรียมมีอะไรบ้างคะ 1. ฟองน้ำ 2. ก้อนหิน 3. ไม้บรรทัดโลหะ 4. กระจก 5. ลูกปิงปอง 5 อย่างนี้เราจะต้องเตรียมให้เราทำการทดลองที่บ้าน ดูตัวอย่างข้อที่ 1 ฟองน้ำ ให้เราเตรียมน้ำใส่ในถังน้ำ แล้วก็ให้เราเอาฟองน้ำใส่ลงไป ลองดูว่าฟองน้ำจะลอยน้ำหรือว่าจมน้ำ ถ้าลอยน้ำให้เราขีดถูกที่ลอยน้ำ ถ้าจมน้ำให้เราไปขีดถูกที่จมน้ำ ให้นักเรียนทำตารางลงในสมุดนะคะ ดังนั้นงานของครูจะมี2อย่างด้วยกัน คำชี้แจงที่ 1 กับคำชี้แจงที่ 2 นะคะ นักเรียนทำเสร็จแล้ว ให้นักเรียนขีดเส้นใต้แล้วก็เขียนชื่อนามสกุลแล้วก็ป.2 ทับไหนนะคะ แล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปส่งในเฟซของจสวป.2 ด้วยนะคะ ครูจะไปเช็คตามน้ำ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคาบต่อไป วัสสลาม